Japan อร่อยสุดๆ
รายการ Japan อร่อยสุดๆ สัปดาห์นี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปตะลุยเมืองหิมะอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น นั่นก็คือเมืองนิเซโกะนั่นเองนะครับ ทริปนี้นะครับบอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆ เพราะฤดูหนาวนี้หิมะเยอะมากๆเลยนะครับ พวกเราขับรถนะครับจากเมืองซัปโปโรเดินทางไปยังนิเซโกะนะครับใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณ 1 ชั่วโมง 50 นาทีนะครับระหว่างทางเราก็จะได้เห็นวิวสวยๆที่สดชื่นและดีต่อใจแบบนี้แหละ และนี่นะครับก็คือภูเขาโยเทซังนะครับสัญลักษณ์แห่งเมืองนิเซโกะหรือฟูจิน้อยแห่งฮอกไกโดนะครับความสวยงามยามฟ้าเปิดนี้อลังการมองยังไงก็ไม่มีเบื่อเลยนะครับ และแล้วพวกเราก็มาถึงกันแล้วที่นี่นะครับฮิลตันนิเซโกะวิลเลจโรงแรมที่พวกเราพักในครั้งนี้กันครับสำหรับกระเป๋าเดินทางที่เหมาะกับฤดูหิมะแบบนี้นะครับผมแนะนำเลยกับ Samsonite EVA Spinner 30 นะครับดีไซน์เรียบหรูวัสดุเบาบางและทนสุดๆนะครับเหมาะกับการลุยหิมะแบบหายห่วงเลยทำจากโพลีคาร์บอเนตนะครับเคลือบสาร antimicrobial ป้องกันและลดการสะสมของแบคทีเรียภายในกระเป๋าด้วย มีระบบล้อ AeroTrax นะครับล้อกันสะเทือนหมุนได้ 360 องศา
มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับที่ลานสกีนะคะ สุดปังที่สุดในฮอกไกโดนั่นก็คือนิเซโกะค่ะ วันนี้นะคะเรามาพักกันที่ฮิลตันนิเซโกะวิลเลจนะคะ เป็นอีกหนึ่งลานสกีที่นิเซโกะนะคะ ที่แบบว่ายอดนิยมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวตามพวกเรานะคะ ไปกินไปเที่ยวกันที่ฮิลตันนิเซโกะวิลเลจแบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ มาอัปเดตกันนะคะว่า season winter นี้นะคะ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ตามพวกเราไปดูห้องพัก ไปดูรายอาหาร แล้วก็ไปดูลานสกีกันค่ะ ตามเข้ามาได้เลย เช็คอินกันค่ะ
จุดเด่นของโรงแรมฮิลตันนิเซโกะวิลเลจก็ติดลานสกีเลยนะครับ ทุกคนสามารถเดินไปเล่นสกีได้ตลอดเวลาเลยนะครับ และก็มีอุปกรณ์เช่าทุกอย่างพร้อมเลยนะครับ ติดกับโรงแรมเลย lift pass ก็ซื้อที่นี่ด้วย ตามพี่อ้อมไปอัปเดตห้องที่น่าสนใจของฮิลตันนิเซโกะวิลเลจกันครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฮิลตันนิเซโกะวิลเลจค่ะ เป็นยังไงบ้างคะห้องพักของเราสวยมากไหม คือเป็นห้องที่แบบว่าพี่อ้อมชอบที่สุดเลยนะคะ เพราะว่ามันดูให้ความอบอุ่นนะคะ มีเสน่ห์นะคะ และที่สำคัญนะคะ วิวด้านหน้าของเรานะคะ เป็นภูเขาโยเทนะคะ ทุกคนแบบสวยมากๆเลยนะคะ โยเทเนี่ยจะเป็นภูเขาที่เป็นรูปทรงได้สมมาตรนะคะ จะมีฉายาว่าฟูจิน้อยแห่งเกาะฮอกไกโดค่ะ คือถ้าใครไม่รู้นะคะ เวลามองเนี่ยจะเข้าใจว่าภูเขาโยเทเนี่ยเป็นภูเขาฟูจิอีกลูกหนึ่งเลยนะคะ และก็วิวอลังการขนาดนั้นนะคะ ก็อยู่ตรงหน้าห้องนอนเราแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ คือสวยมากๆเลยนะคะ มีความสุขมากๆมาเล่นสกีนะคะ แล้วยังได้ชมภูเขาโยเทสวยๆแบบนี้อีกนะคะ นี่แหละค่ะคือความงดงามของห้องพักนะคะ ที่ฮิลตันนิเซโกะวิลเลจค่ะ ถ้าใครมาเล่นสกีที่นิเซโกะนะคะ พี่อ้อมก็อยากจะแนะนำที่นี่เลยนะคะ เพราะว่าตัวโรงแรมเนี่ยค่ะ เป็นแบบ ski in ski out นะคะ แล้วก็ติดกับนิเซโกะวิลเลจนะคะ ที่เราสามารถเช่ายืมอุปกรณ์ซื้อ lift pass นะคะ ที่สำหรับเล่นสกีได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะถือว่าสะดวกสบายมากๆ แล้วก็ราคาดีด้วยค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อมทิ้งลิงก์จองโรงแรมไว้ให้ พร้อมกับราคาโปรโมชั่นพิเศษนะคะ รับรองว่าทุกคนจะต้องตื่นตาตื่นใจแน่ๆนอนนะคะ มาดู complimentary นะคะ ที่โรงแรมเตรียมต้อนรับพวกเรานะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยค่ะ นี่ เป็นยังไงบ้างคะ ของโปรดของทุกคนเลยร้อยช็อกโกแลตค่ะ ให้มานะคะ ห้องละ1กล่องเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่อ้อมชอบมากๆก็คือเป็นน้ำเปล่านะคะ อันนี้เป็นน้ำแร่นะคะ เขาจะแบบใส่แบบขวดแบบนี้มาเลย คือเรียกว่าเย็นชื่นใจนะคะ แล้วก็กินเรารู้สึกแบบว่าสดชื่นนะคะ เหมือนกับได้ทานน้ำแร่จากภูเขาโยเทแบบว่า ไหลลงมาแล้วเราแบบกินเลยอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเขาเตรียมเครื่องชงกาแฟไว้ให้เราด้วยนะคะ พร้อมกับกาแฟแคปซูลค่ะ สามารถเลือกชงเลือกดื่มนะคะ พร้อมกับดูวิวโยเทซังสวยๆด้านนี้ได้เลยค่ะ เท่านี้ยังไม่พอนะคะ มีเตรียมพร้อมไว้ในตู้อีกเยอะเลยค่ะ อ่ะถัดมาค่ะ นี่ผลไม้นะคะ มีแอปเปิลกับกล้วยค่ะ รับรองเล่นสกีมาเหนื่อยๆเนี่ยอยู่ท้องแน่นอนเลยนะคะอ่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชิมอาหารเย็นกันค่ะ ที่นี่อาหารเย็นนะคะ จัดเต็มไม่แพ้ใครแน่นอนนะคะ มีหลายห้องอาหารให้เลือกนะคะ แต่จะบอกไว้ก่อนเลยนะว่าถ้าใครอยากจะมาที่นี่ต้องรีบจองล่วงหน้านานๆนิดนึงนะคะ เพราะวันที่พี่อ้อมเข้าพักเนี่ย full booking ทุกห้องนะคะ ทุกห้องไม่พอห้องอาหารที่นี่มี 10 กว่าห้องนะคะ เต็มทุกห้องด้วยนะคะ เรียกว่ารีบจองนะคะ ถ้าจะมาซีซั่นหน้า ตามไปดูกันค่ะ มื้อเย็นวันแรกวันนี้นะคะ พี่อ้อมจะขอแนะนำนะคะ ห้องอาหารนะคะ ของโรงแรมฮิลตันนิเซโกะค่ะ ที่นี่นะคะมีบุฟเฟ่ชาบูชาบูด้วยค่ะ บุฟเฟ่รายอาหารของที่นี่นะคะ เยอะมากเลยนะคะ มีปูนะคะให้บริการด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะลายอาหารที่เป็นแบบว่าชาบูชาบูเนี่ยมีให้เลือกทั้งเนื้อหมูนะคะ เนื้อวัวนะคะ มีเนื้อแกะด้วยนะของขึ้นชื่อฮอกไกโด เนื้อไก่ก็มีนะคะ แล้วประกอบด้วยผักหลากหลายชนิดพร้อมด้วยนะคะ เป็นบุฟเฟ่ขนมหวานและผลไม้ต่างๆค่ะ ราคาดีมากๆเลยค่ะทุกคนเพียงแค่คนละ 10,000 เยนเท่านั้นเอง แต่ว่าต้องจองก่อนนะคะ โดยเฉพาะ season winter เนี่ยนะคะเขาก็จะสงวนสิทธิ์ให้กับนะคะ แขกที่เข้าพักของโรงแรมเนี่ยได้จองแล้วก็รับประทานก่อนนะคะ แต่ถ้ามีที่นั่งว่างนะคะ ก็สามารถโทรมา reservation ไว้ก่อนไว้ได้นะคะ แต่จะบอกว่าห้องอาหารที่นี่มีเยอะก็จริงแต่ก็เต็มเร็วมากๆค่ะ ระหว่างรอน้ำเดือดนะคะ เราก็มาจัดการปูก่อน ปูนี่นะ เวลากินนะคะ ให้ตัดนี่ตรงขั้วเขาออกนิดนึง แล้วก็มันจะมีอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ ตัดตรงนี้ต่อ นี่ค่ะ ตัดยาวๆไปเลย อุ้ยเนื้อแอบออกมา นี่ ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็แหวะออก นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ที่เขี่ยปู อร่อยมาก wagyu จากฮอกไกโดค่ะ มาค่ะ wagyu จากฮอกไกโด ใส่ซุปกระดูกหมูลงไป นี่ โอ้โห
Oh, I think we have to live like here and
You can
เราจะชิมแบบเปล่าๆหน่อย
okay, <laughs> thank you.
ชาบูชาบูกับน้ำจิ้มงาโอ้ย
กินได้ทั้งกิน
อืม
ใส่ผักเลยลูก
อืม
สำหรับน้ำซุปหม่าล่านะครับ อร่อยเข้มข้นและเผ็ดถึงใจมากๆเลยนะครับ เป็นการสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายในช่วงฤดูหนาวแบบนี้ได้อย่างดีเลยนะครับ เรา enjoy และอิ่มท้องนะครับ ไปเดินเล่นกันต่อที่โซนนิเซโกะโยนะครับ โซนนี้นะครับติดกับโรงแรมฮิลตันนิเซโกะวิลเลจเลย เป็นโซนที่ช้อปปิ้งนะครับและมีของขายเยอะแยะมากมาย รวมถึงร้านอร่อยๆในช่วงกลางวันด้วยนะครับ ส่วนกลางคืนเขาก็จะมีกิจกรรมที่น่าสนใจแบบตีกลองโชว์นะครับ ทุกคนสามารถไป enjoy กิจกรรมแบบนี้ได้เลย ถ้ามาพักที่นี่ก็เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้วครับ สวัสดีตอนเช้านะครับกับอุณหภูมิ-6 องศานะครับ Pound Day มากๆเลยหิมะตกแบบหนักมากๆเลยนะครับทุกคนเราสัมผัสได้ถึงความหนาวเย็นแต่ว่าสดชื่นมากๆเลยนะครับอากาศบริสุทธิ์มากๆอยากให้ทุกคนมาสัมผัสด้วยตาตัวเองนะครับผมจะพาทุกคนไปเติมพลังกันด้วยอาหารเช้าของโรงแรมนะครับและเราจะไปเล่นสกีกันด้วยรายอาหารเช้านะครับที่โรงแรมฮิลตันนิสโกวิลเลจนะครับค่อนข้างที่จะหลากหลายและเยอะมากๆเลยทั้งอาหารตะวันตกและอาหารญี่ปุ่นนะครับที่สำคัญนะครับทุกๆเช้าเขาก็จะมีเบเกอรี่นะครับทำสดใหม่มาเสิร์ฟให้กับทุกๆคนด้วยนะครับสามารถเลือกหยิบเลือกทานได้เลยนะครับและผมชอบมากเลยนะเจ้าเครปนะครับทำสดเลยนะครับแป้งนุ่มมากๆเลยและวิปครีมอร่อยมากๆนะครับ และในทุกๆเช้านะครับที่ผมชอบมากๆเลยกับห้องอาหารเช้าแห่งนี้นะครับเขาก็จะมีดงบุหรี่นะครับอย่างวันนี้นะครับก็จะเป็นข้าวหน้าปลาไหลนะครับและอีกวันหนึ่งก็จะเป็นหน้าแซลมอนแล้วก็ของทะเลต่างๆนะครับถือว่าตอบโจทย์มื้อเช้าที่อร่อยมากๆเลยนะครับ หลังจากอิ่มมื้อเช้าแล้วนะครับ เราเตรียมตัวไปเช่าอุปกรณ์เพื่อที่จะไปเล่นสโนว์บอร์ดกันครับทุกคน
ตอนนี้เราอยู่ที่กินลีฟนิเซโกะนะครับ ก็ดู standard เลย ถ้าจะมีเอาสกี เอาบูท เอาไม้แล้วหรือว่าสโนว์บอร์ดกับรองเท้าเนี่ย ก็คือราคา 1 วันจะ 7,400นะครับ เริ่มที่ 7,400 แล้วก็ 2 วัน 3 วันถึง 7 วัน ก็ตามนี้เลย สูงสุด 7 วันคือ 44,000 แต่ถ้าอุปกรณ์ใครต้องการแค่อุปกรณ์นะครับ สกีหรือสโนว์บอร์ดเนี่ยจะเริ่มที่ 5,600หรือ จะเอาแค่รองเท้าสำหรับสกีหรือสโนว์บอร์ดก็เริ่มที่ 3,700 ต่อ 1 วันนะครับ บอกให้ว่ามันมีไซส์ด้วยนะสำหรับคนที่เท้าใหญ่ไปดูกันนะ สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่ปูอยู่ที่ฮิลตันนิสโกวิลเลจนะครับเดินออกมาจากโรงแรมไม่กี่ก้าวเอง ก็พร้อมจะลุยสกีกันแล้วนะครับ เราไปเล่นสโนว์บอร์ดกันนะครับแล้วไปเล่นสกีด้วยแยกกันไปนะครับ ใครถนัดแบบไหนก็แบบนั้นได้เลยนะ จุดเด่นของการมาพักที่ฮิลตันนิสโกวิลเลจนะครับดีตรงไหนรู้ไหมเพราะว่านี่เลยเห็นไหมมี lift pass นิสโกยูไนเต็ดสามารถซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ Ticket Window เห็นไหมครับสกีสโนว์บอร์ด rental นะครับ ตรงนี้นะครับสะดวกสบายตรงที่เขามีให้เช่าทั้งหมดเลยครบวงจรเลยทั้งชุดนะครับ อุปกรณ์สกีสโนว์บอร์ดนะครับแล้วก็มี lift pass อันนี้ โรงแรมติดลานสกีเลย เราจะ ski in ski out ขึ้นไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับว่าวิวข้างบนสวยมากแค่ไหนโยเทซังสกีนะครับ สวยมากๆเลยบอกได้เลยว่าที่สุดในโลกแล้ว ตอนนี้นะครับผมอยู่บนกอนโดล่าแล้วนะครับ ขึ้นมาจากฮิลตันนิสโกวิลเลจนะครับ เป็นลานสกีที่นิสโกวิลเลจนะครับ เพราะว่าครั้งนี้เรามานอนกันที่ฮิลตันนะครับ บอกได้เลยว่า ski in ski out สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ใครอยากสะดวกสบายเหมือนเรานะครับ มาพักที่ฮิลตันนิสโกวิลเลจนะ อุปกรณ์ต่างๆ สามารถเช่าได้เลยนะครับ อยู่ตรงข้างๆโรงแรมเลยนะครับ แล้ววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับ โยเทซังเห็นไหมฟูจิน้อยของฮอกไกโดสวยงามมากๆเลยนะครับวิวนี้เดี๋ยวต้องขึ้นไปข้างบนนะครับ ไปถ่ายภาพกันนะ มาเล่นสกีกันนะ แล้วพวกเราก็ขึ้นกอนโดล่ามาถึงข้างบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จังหวะที่กำลังใส่อุปกรณ์นะครับ พายุหิมะก็มานะครับกระหน่ำมากเลยทีเดียวนะครับ Heavy Snow มากๆเลย บรรยากาศขมุกขมัวนะครับ มองไม่ค่อยเห็นทางเลยนะครับ ก็ต้องใช้เวลาในการเล่นนิดนึงนะครับ
สำหรับจุดเด่นที่ลานสกีนิเซโกะวิลเลจนะครับเส้นทางเขามีหลากหลายมากๆเลย มีตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง trail run ระดับสูงนั่นเองนะครับกิจกรรมอื่นๆนะครับสำหรับเด็กๆก็มีเยอะแยะมากมายเช่นกันนะครับทุกกิจกรรมมีความเสี่ยงดังนั้นอย่าลืมนะ เดินทางทุกครั้งต้องมีประกันเดินทาง ผมแนะนำซอมโป Travel Joy ที่ครอบคลุมเรื่องการเจ็บป่วยอุบัติเหตุระหว่างการเดินทาง รวมถึงอุบัติเหตุจากการเล่นสกีโดยไม่ต้องสำรองจ่าย เพราะเขาเป็นประกันชั้นนำจากญี่ปุ่นที่มีเครือข่ายโรงพยาบาลครอบคลุมทั่วโลก และยังมีความคุ้มครองอื่นๆอีกมากมาย สมัครง่ายๆทางออนไลน์ผ่านมือถือแค่คลิกเดียวก็พร้อมลุยทุกทริป ใส่โค้ด JPAR ได้ส่วนลด 15%ด้วยนะ แล้วมาเล่นสกีที่นิเซโกะกันนะครับ พาไปชิมเบเกอรี่อร่อยของนิเซโกะกันนะครับในช่วงบรรยากาศหิมะตกแบบนี้ มื้อเที่ยงของเรานะครับหลังจากอิ่มแล้วก็หาของหวานเติมพลังกันนิดนึงนะครับเราขับรถมาจากนิเซโกะวิลเลจนะครับไม่ไกลนะเพราะว่าหิมะมันตกหนักนั่นเองเราก็เลยแวะมาชิลที่มิลโกโบนะครับร้านดังของนิเซโกะเลยนะครับเบเกอรี่ของเขาสดใหม่ทุกวันนะครับเพราะเขาใช้ผลิตภัณฑ์นะครับจากฟาร์มท้องถิ่นทาคาฮาชิฟาร์มนะครับนมของเขาชีสของเขาถึงขึ้นชื่อมากๆเลยเรื่องความสดและมันมีรสชาติที่ก็แบบว่านัวสุดๆไปเลยนะครับนักท่องเที่ยวของเขาเยอะตลอดเวลาเลยนะครับถึงแม้หิมะจะตกหนักแบบนี้ก็ที่จอดรถก็เต็มนะแล้วเรามาช่วงเที่ยงบางทีก็หมดไปแล้วหลายอย่างเหมือนกันแต่ว่าก็ยังมีให้เราเลือกเยอะอยู่อย่างพระเอกนะครับสองอย่างที่เราต้องชิมนะก็เป็นครีมพัฟอร่อยมากเลยแล้วก็ชีสทาร์ตที่ผมชอบนะครับมันแตกต่างจากที่อื่นจริงๆนะแล้วผมชอบที่นี่มากๆเลย
เดี๋ยวมาสั่งขนมกันนะคะที่มิลโกโบนะคะ มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เมื่อกี้พี่อ้อมเล็งเอาไว้แล้วนะคะ มีครีมพับนะคะกับชีสทาร์ตค่ะ สั่งตรงนี้ได้เลยนะ สั่งขนมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สรุปสั่งเกินสั่งทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งหมด 4 อย่างด้วยกันนะคะ แต่ก็ไม่แพงเลยนะคะ เพียงแค่ 1,080 เยนเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันดีกว่านะคะว่าอะไรเป็นยังไงบ้าง อันดับแรกเลยชีสทาร์ตอันขึ้นชื่อค่ะ ชิมแล้วนะ โอ้ อืม โห อร่อยเหมือนเดิมเลยค่ะ ตัวนี้มันจะมีความนุ่มละลาย แล้วก็หอมชีสหอมนมขึ้นมาเลย เด็ดมาก 200กว่าเยนเอง ชิ้นนี้อย่าลืมสั่งนะคะ มาค่ะ มาดูไส้ข้างในกัน โอ้โห อื้อหือ อืม อื้อหือ นมครีมหอมมาก อร่อยมากค่ะอันนี้ sponge cake นะคะ แล้วก็มีครีมให้ด้วย มาเลยคำใหญ่ๆ อืม อืม อันนี้ความหอมแบบเข้ามาเลย นุ่มแล้วก็มี texture ค่ะ ครีมก็คือสดหวานนิดๆใช้ได้ค่ะ ต่อมานะคะ เอแคร์ช็อกโกแลต นี่สอดไส้ฝั่งนี้ จะชิมฝั่งนี้ อืม อืม นี่นะคะ ทานไม่หมดนะคะ ก็ขอถุงเขาเอากลับบ้านได้นะ ไปค่ะ ชีสเค้กอย่าลืมซื้อนะอันนี้
หลังจากที่เราทานเบเกอรี่และของอร่อยนะครับที่มิลโกโบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ขับรถไปยังหมู่บ้านฮิราฟูนะครับไปดูความครึกครื้นในยามค่ำคืนนะครับเพราะมีหนึ่งร้านกาแฟที่น่าสนใจมากๆเลย ได้ชมวิวสวยๆจิบกาแฟอร่อยๆนะครับร้านนี้มีชื่อว่า Mountain Kiosk นั่นเองนะครับเราเข้าไปสั่งเมนูกาแฟที่น่าสนใจได้เลยนะครับแต่บอกได้เลยนะครับว่าทุกวันนะครับนักท่องเที่ยวและนักสกีสโนว์บอร์ดเยอะมากๆ เราได้กาแฟมาแล้วนะครับ ก็มาถ่ายรูปกับภูเขาโยเทซังนะครับ ถือว่าจบภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับทริปนี้นะครับ ผมอัปโหลดรูปได้แบบไม่มีสะดุดเลยนะครับ ขนาดอยู่บนยอดเขาสูงๆนะครับ เพราะผมใช้ 4G Pocket Wi-Fi แบบ Unlimited นะครับ ของ Samurai Wi-Fi by BS Mobile นั่นเอง ลื่นไหลได้แบบไม่มีจำกัดเลย พกไว้ไม่มีหลงทางแน่นอน ก่อนกลับที่โรงแรม Hilton Niseko Village นะครับ ผมจะพาทุกคนขับรถชมวิว ชมบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ของย่านที่ครึกครื้นที่สุดของนิเซโกะนั่นเองนะครับ ที่นี่เรียกว่าฮิราฟูนะครับ สัปดาห์หน้านะครับ เรายังอยู่กันที่โรงแรมฮิลตันนิเซโกะวิลเลจนะครับ จะมาแนะนำกิจกรรมที่น่าสนใจที่เด็กๆเล่นได้และเหมาะกับครอบครัวด้วยนะครับ รวมถึงกิจกรรมชงชานะครับ บอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆ และเขายังมีแบรนด์มัทฉะสุดพรีเมียมมารุคิวไว้จำหน่ายด้วยนะครับ ติดตามกันให้ดีนะ
Japan อร่อยสุดๆ